ห้าคำเตือนปลายปี สองพันยี่สิบสี่ มาฟังกันนะครับ ข้อที่สี่สำคัญที่สุด ฟังให้ถึงนะครับ ข้อที่หนึ่ง เก็บเงินสดไว้ให้มากที่สุด อย่าถามว่าเพราะอะไร ในคลิปนี้ไม่สะดวกที่จะพูดครับ ข้อที่สอง ห้ามลาออกจากงานประจำที่คุณทำอยู่นะครับ ถึงแม้เงินเดือนต้องถูกลดลงก็ตาม ข้อที่สาม หมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ ดูแลสุขภาพให้ดี อย่าให้ตัวเองต้องเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ข้อที่สี่ ดูแลจิตใจของตัวเองให้ดี ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ โดยเฉพาะความรักความสัมพันธ์ในครอบครัว เพราะว่าอยู่ด้วยกันมากขึ้น รายได้อาจลดน้อยลง แต่ว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้นแน่นอน คุณว่าจริงไหมครับ ข้อที่ห้า อย่าเพิ่งซื้อรถซื้อบ้านในตอนนี้ และอยู่ให้ไกลจากตลาดหุ้นมากที่สุด มิฉะนั้นคุณอาจจะเสียหายครั้งใหญ่ แล้วคุณเห็นด้วยกับผมไหมครับ เขียนบอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับ